และแน่นอนนะคะการไต่สวนคดีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณชินวัตรก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชมในวันแรกก็มีการนัดไปหลายหน่วยงานค่ะผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันท่านขึ้นไต่สวนเป็นปากแรกเราก็มีความคิดเห็นจากคนที่ร้องเรียนเรื่องนี้แล้วก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้มาตลอดนะคะก็เป็นคุณหมอเหมือนกันนั่นก็คือคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะคะที่ออกมามองว่าความผิดปกติเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่ส่งตัวคุณทักษิณออกไปรักษานอกเรือนจำนะคะโดยบอกว่าคือศาลเนี่ยท่านจะมุ่งให้น้ำหนักไปที่เรื่องของประวัติการรักษาตัวจากต่างประเทศของคุณทักษิณแล้วก็มีการเรียกเอกสารเพิ่มเติมจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครให้ส่งมาภายใน สิบห้า วันเชื่อเหลือเกินค่ะว่า ยิ่งขุดยิ่งเจอนะคะแล้วก็เชื่อว่าศาลท่านจะเจอกรณีที่มีการมีกระบวนการในการเอื้อพาคุณทักษิณออกไปรักษานอกเรือนจำค่ะคุณหมอวรงค์พูดถึงการไต่สวนนัดแรกนะคะที่ศาลเริ่มกระบวนการไต่สวนไปด้วยการสอบถามข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับตัวพยานก็คือนายมานพชมชื่นท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเกี่ยวข้องกับขอบเขตอำนาจหน้าที่รับผิดชอบรวมถึงขั้นตอนการปฏิบัติของเรือนจำหลังจากรับตัวนายทักษิณเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลท่านมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการรับมอบค่ะประวัติการรักษาตัวจากต่างประเทศก่อนสั่งให้ส่งเอกสารนี้ให้ศาลภายใน สิบห้า วัน นอกจากนี้ศาลยังมีการซักต่อไปถึงการตรวจร่างกายของคุณทักษิณด้วยนะคะว่าใครเป็นคนตรวจ ผลอยู่ไหนบันทึกใน iPad บันทึกในแท็บเล็ตหรือบันทึกเป็นการจดไหนเอามาดูหน่อยนะคะแล้วใครที่เป็นคนเซ็นส่งตัวตัดสินใจให้ไปรักษาที่สถานพยาบาลนอกเรือนจำก็คือเรียกเป็นเป็นขั้นตอนเลยนะคะว่าคุณทักษิณมาถึงเนี่ยใครเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างซึ่งทางด้านของคุณมานพเนี่ยเขาตอบตามเอกสารระบุว่าเป็นแพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์แพทย์ประจำทัณฑสถานราชทัณฑ์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์นั่นแหละค่ะเป็นคนส่งเป็นคนตรวจร่างกายเป็นคนประเมินนะคะบอกว่าแพทย์เนี่ยสามารถส่งตัวจำเลยไปรักษาในโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่าในเวลาปกติได้ทีนี้ไปดูในใบรับรองแพทย์ก็ถูกระบุไว้ว่า ผู้ต้องขังนายทักษิณชินวัตรมีอาการความดันสูงค่ะเป็นโรคหัวใจเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาทและอยู่ในผู้ป่วยกลุ่ม หกศูนย์แปด ซึ่งในประเด็นนี้ค่ะคุณหมอวรงค์ก็จี้ให้เห็นว่าเกณฑ์ หกศูนย์แปด เนี่ยมันเป็นแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขของไทยใช้จัดการกลุ่มผู้มีความเสี่ยงสูงต่อการเจ็บป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อทางเดินหายใจเช่นโควิด สิบเก้า ก็จะถูกเรียกถูกใช้กันในช่วงที่มีการแพร่ระบาดหนักนะคะจะได้วางแผนการจัดการการให้วัคซีน ก็เลยแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมราชทัณฑ์มีหกศูนย์แปดด้วย ทำไมถึงมี มีอภิสิทธิ์อะไรหรือเปล่า มีให้ทุกคนหรือไม่ หรือมีเอามาใช้กับบางคนเท่านั้น คุณหมอวรงค์บอกว่าการทำใบส่งตัวล่วงหน้า ถ้าเป็นอาการป่วยปกติพอเข้าใจได้ค่ะ แต่ถ้าเขาฉุกเฉินมาเนี่ย คุณรู้ก่อนได้ยังไงว่าเขาจะฉุกเฉิน แล้วถ้าเป็นจริงเนี่ยทำไมไม่รีบส่งไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งอยู่ใกล้มากกว่า คือคำว่าฉุกเฉินนะคะ มันต้องถึงมือหมอที่ที่มีศักยภาพกว่าโดยเร็วใช่ไหมคะ ก็มีความพร้อมสูงเหมือนกันนะสำหรับโรงพยาบาลราชทัณฑ์แต่ทำไมล่ะ คุณหมอที่เข้าเวรวันนั้นกลับส่งตัวคุณทักษิณตรงไปโรงพยาบาลตำรวจเลยค่ะ
มันมีปัจจัยเยอะแยะที่ชี้ให้เห็นว่ามันไม่ปกติในการ มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่แพทยสภามีมติลงโทษแพทย์ คือคุณกำลังเอื้อประโยชน์ให้นักโทษรายนี้ไปนอนห้องรอยัลสวีทชั้น สิบสี่ และสิ่งที่ผมแถมไว้นิดนึง คนทั่วไปไม่เข้าใจที่เขาพูดถึงเกณฑ์ในการพิจารณานักโทษ หกศูนย์แปด ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและ แปด โรค สังคมสับสนนะ ฟังเพราะเราฟังจนชิน แต่อย่าลืมว่า หกศูนย์แปด เนี้ยมันเป็นแนวปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขกรณีช่วงระบาดโควิด คุณเอามาปนกับเรื่องนักโทษได้ยังไง คุณ คุณเกณฑ์นี่มันคุณเอามาใช้เพื่ออะไรเหรอ แล้วคุณใช้กับนักโทษหกสิบ ปีขึ้นไปทุกคนหรือเปล่า หรือใช้เอื้อประโยชน์แค่คนบางคนหรือเปล่า แต่อย่าลืมว่าที่มาของ หกศูนย์แปด คือ เขาเป็นห่วงกรณีโควิดว่าจะฉีดวัคซีนก่อน มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของนักโทษเลย แต่ผมเห็นเอามาอ้างที่ศาล นี่คือคำถามที่ผมก็สงสัยเหมือนกัน
อีกประเด็นที่จะเป็นหลักฐานมัดตัวคุณทักษิณคุณหมอวรงค์บอกว่าก็คือขั้นตอนการส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละค่ะมีการอ้างว่าเป็นไปตามขั้นตอนมาตรา ห้าสิบห้า ของพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ได้ใช้การส่งตัวตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือปวิอาญาที่ต้องขออนุญาตศาลก่อน ข้อนี้ถูกถกเถียงนะคะถ้าหากอ่านพรบราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการป่วยของนักโทษตามมาตรา ห้าสิบสี่ นั่นจะหมายถึงการป่วยทั่วไป ซึ่งมาตรา ห้าสิบห้า จะหมายถึงการป่วยที่มีอาการทางจิตหรือโรคติดต่อ ส่วนมาตรา ห้าสิบหก ค่ะจะหมายถึงอาการป่วยหนัก บาดเจ็บสาหัส เพราะฉะนั้นตั้งข้อสงสัยว่าการส่งตัวคุณทักษิณไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจโดยการอ้างมาตรา ห้าสิบห้า ถูกต้องแล้วหรือไม่ น่าจะมีคำวินิจฉัยของศาลต่อการอ้างมาตรา ห้าสิบห้า นี้ออกมาในภายหลัง ซึ่งในวันนั้นศาลท่านก็ถามคำถามนี้กับผบ.เรือนจำด้วยนะคะว่าใช้มาตราอะไรในการส่งตัว
แล้วก็มีเรื่องของจริยธรรมส่วนอะไรต่างๆเป็นการตรวจสอบ
นอกจากนี้ค่ะการไต่สวนก็ยังมีประเด็นทนายของคุณทักษิณ
แต่แพทยสภาจะมีความชัดเจนหรือมีข้อเคลือบแคลง
ที่ซักกันนะคะก็คือการลงทะเบียนนักโทษ
หรือความไม่เป็นกลาง
ในวันที่รับตัวคุณทักษิณเข้าเรือนจำมีการตรวจสอบร่างกายพิมพ์ลายนิ้วมือซักประวัติแล้วก็มาพร้อมกับหมายจำคุกของศาลถือเป็นการยืนยันว่าผู้ต้องขังได้รับการบังคับโทษแล้วใช่หรือไม่ศาลบอกว่าศาลจะเป็นคนวินิจฉัยเองคุณหมอวรงค์มองว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะคะในการลงทะเบียนนักโทษต้องทำในแดนคุมขังที่มีผู้คุมขังอื่นด้วยไม่ใช่มาพร้อมกับหมายจำคุกของศาลซึ่งศาลจะเป็นผู้วินิจฉัยเองคือถ้าไม่เป็นไปตามระเบียบอาจถือได้ว่ายังไม่ติดคุกเลยค่ะ
หลังจากที่ฟังศาลไต่สวน ผมเห็นเส้นทางแสงสว่างเดินทางกลับไปสู่คุกอีกครั้งหนึ่งของคุณทักษิณ แม้แต่ประเด็นต่างๆที่เราพูดคุยกันเนี่ยมันไม่ได้เป็นคุณกับคุณทักษิณเลย แล้วผมเชื่อว่าเวลาไต่สวนมากขึ้นมันจะตกผลึกมากขึ้น ที่ให้รับรู้ว่าเฮ้ยดีไม่ดีนะ อย่าว่าการป่วยเนี่ยเป็นการช่วยเหลือกันเพื่อไม่ต้องอยู่ในคุกนะ เกิดถ้าสมมติว่าศาลพิเคราะห์แล้วว่ามาตรา ห้าสิบห้า มันใช้ไม่ได้ ซึ่งมันมีความเสี่ยงสูงที่จะใช้ไม่ได้ และเกิดถ้าศาลพิเคราะห์ว่าเอ้ยคุณยังไม่ได้ทำรอทหนึ่งศูนย์หนึ่งผมสมมุตินะ หรือคุณไม่ได้ไปทำในแดนนักโทษจริงๆ ไม่มีภาพของคุณถอดเสื้อจริงๆ ก็เท่ากับว่าคุณยังไม่เข้ากระบวนการติดคุกเลยนะ มันจะยิ่งทำให้การผูกมัด คุณทักษิณมากยิ่งขึ้น
หมอวรงค์เชื่อว่ากระบวนการไต่สวนและพิจารณาของศาลจบสิ้นกระบวนความและความจริงเป็นที่กระจ่างอย่างช้าน่าจะภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เพราะว่าไปดูกำหนดการกันเนี่ยนัดไต่สวนอีกหกนัดก็คือ สี่ แปด สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สามสิบ กรกฎาคมนะคะ เวลา เก้าโมงเช้าแล้วก็ระบุชื่อพยานที่จะเรียกมา โดยในวันที่ สี่ กรกฎาคมจะเป็นกลุ่มของแพทย์พยาบาลที่เกี่ยวข้องค่ะในจำนวนนี้มีแพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์ด้วยนะคะ ที่ถูกแพทยสภาลงโทษไปแล้วในการว่ากล่าวตักเตือน แปด กรกฎาคมจะเป็นเจ้าหน้าที่พัสดีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ปฏิบัติหน้าที่ขณะส่งตัวคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจค่ะ แล้วก็ สิบห้า กรกฎาคมจะเป็นฝั่งของผู้บริหารกรมราชทัณฑ์เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ในนี้มีนายสหการเพชรนรินทร์ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์คนปัจจุบันอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็นายณัฐีทองปราดอดีตผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนายปราโมททองศรีอดีตผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ นอกจากนี้ศาลยังให้ปปช.ส่งรายงานการสอบสวนของคณะกรรมการกสม.เรื่องของสิทธิมนุษยชนกรณีชั้น สิบสี่ และมติที่ประชุมแพทยสภาที่ออกมาเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนให้กับศาลด้วยนะคะ แล้วก็สั่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพให้ส่งใบเบิกค่าใช้จ่ายของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่เข้าเวรขณะคุมตัวนายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจและประวัติการรักษาตัวจากต่างประเทศที่ราชทัณฑ์ระบุว่ามีอยู่ไหนนะยังหาไม่เจอเนี่ยให้ส่งมาหาศาลภายใน สิบห้า วันค่ะ
แม้ศาลจะมีการนัดไต่สวนเพิ่มอีก ยี่สิบ ปากด้วยกันนะคะ แต่ว่าคุณเทพไทยเสนพงศ์ค่ะ ออกมาบอกว่า ในการไต่สวนปากแรกไปที่ผ่านมาเชื่อว่าพยานสองปากแรกก็น่าจะเพียงพอสำหรับการวินิจฉัยแล้วนะคะ คุณเทพไทยเสนพงศ์ค่ะอดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์ใน Facebook บอกว่ากรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนคดีชั้น สิบสี่ คุณทักษิณในวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นนัดแรกไต่สวนพยานนัดเพิ่มอีก ยี่สิบ ปากในเดือนกรกฎาคมดังนั้นในการไต่สวนพยานให้ครบ ยี่สิบ ปากใช้เวลามากพอสมควรก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยตามที่ได้มีการติดตามแล้วก็ประมวลข่าวจากการพิจารณาของศาลพอจะเห็นข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างคุณเทพไทยบอกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นศาลฎีกาหรือเป็นผู้พิพากษาพิจารณาคดีนี้ผมเนี่ยคิดว่าอาจไม่ต้องไต่สวนให้ครบ ยี่สิบ ปากก็ได้ถ้าดูตามพยานหลักฐานในตอนนี้สามารถไต่สวนแค่พยานสองปากก็น่าจะสรุปผลหรือสามารถชี้ได้ว่าคดีชั้น สิบสี่ เป็นยังไงสำหรับหลักฐานสำคัญที่คุณเทพไทยบอกนะคะผลการลงมติของแพทยสภาที่ลงโทษแพทย์ทั้งสามคนที่ช่วยเหลือคดีชั้น สิบสี่ ของนายทักษิณสามารถดูรายละเอียดในการสอบสวนของแพทยสภาได้โดยเฉพาะเวชระเบียนซึ่งเป็นข้อมูลแพทยสภาสามารถวินิจฉัยได้ว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยวิกฤตจริงหรือเปล่าป่วยจริงหรือป่วยทิพย์เพราะเวชระเบียนของคุณทักษิณยังไม่มีใครหรือหน่วยงานไหนได้ดูเลยค่ะ
เวชระเบียน ยังไม่มีหน่วยงานราชการใดดูได้ แต่เชื่อว่าแพทยสภา ซึ่งเป็นวิชาชีพเช่นเดียวกันก็สามารถดูได้ และคำ วินิจฉัยหรือการ ตัดสินของ กรรมการแพทยสภา ก็เป็นข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ และเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ซึ่งศาลก็สามารถที่จะรับฟังได้ นั่นคือพยาน เอกสาร ชิ้นสำคัญ เป็นสารตั้งต้นของการ ไต่สวน ว่า คดีชั้น สิบสี่ ป่วยจริงหรือป่วยทิพย์
พยานบุคคลที่ศาลฎีกาได้มีการไต่สวนก็คือคุณมานพผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อไต่สวนเพียงคนเดียวก็สามารถเห็นข้อบกพร่องเจอข้อพิรุธหลายประเด็นอย่างเช่นถามถึงการเขียนใบส่งตัวล่วงหน้าก่อนจะมีการตรวจหรือที่ศาลถามถึงการส่งตัวคุณทักษิณไปที่โรงพยาบาลตำรวจเลยโดยที่ไม่ผ่านโรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์ก่อนซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยมีการปฏิบัติแบบนี้ตอนนี้แค่พยานสองเรื่องนี้ก็น่าจะมีหลักฐานเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้หรือคาดการณ์ได้เลยว่าคุณทักษิณป่วยจริงหรือไม่ นี่ยังไม่รวมถึงพยานที่ศาลฎีกาจะมีการไต่สวนให้ครบตามกระบวนการก็คือ ยี่สิบ ปากที่นัดเพิ่มเติมหรืออาจจะมากกว่านั้นตามที่ศาลเห็นสมควรคุณเทพไทยบอกว่าในฐานะปุถุชนคนธรรมดาที่ติดตามเรื่องนี้เห็นว่าแค่พยานสองเรื่องนี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการตัดสินแล้วค่ะ